เคลวาเทส อสูรจอมราชันในโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยเราอสูรมากมายมหาศาล แต่ว่าในโลกนี้ก็ยังมีจุดสูงสุดนั่นคือสี่จอมราชัน ซึ่งปกครองทั้งสี่ทวีปในโลกใบนี้ ซึ่งการปกครองของสี่จอมราชันนั้นทำให้มนุษย์นั้นไม่สามารถเดินทางไปสู่โลกเบื้องหลังได้ โลกของมนุษย์นั้นอยู่ได้เพียงแค่ทวีปแคบๆแห่งนี้เท่านั้นทำให้เรามนุษย์นั้นได้คิดค้นอาวุธเวทมนต์ขึ้นมา อาวุธที่สามารถต่อกรกับเราอสูรได้ และสามารถสร้างบาดแผลหรือสามารถสังหารจอมอสูรทั้ง 4 ตนได้ แต่ว่าผู้ที่จะสามารถใช้อาวุธเวทมนต์นี้ได้นั้นต้องเป็นเราผู้กล้าเท่านั้น ซึ่งอาลิเซียที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้กล้ามาโดยตลอด เธอได้รับเป็น1ใน 13 ผู้กล้าที่จะไปปราบปราม1ใน 4 จอมราชันอสูรนั่นคือเคลวาเทสแห่งแสงจันทร์และการต่อสู้ของเราผู้กล้าและเคลวาเทสนั่นก็คือเราผู้กล้านั้นพ่ายแพ้อย่างสิ้นซากซึ่งจากการบุกของเราผู้กล้านั่นเองเคลวาเทสนั้นได้ตัดสินใจที่จะไปกวาดล้างมนุษย์ให้สิ้นซากเพราะเรามนุษย์นั้นได้มาลุกล้ำในอาณาเขตการปกครองของเทวเทส ซึ่งหลังจากที่เคลวาเทสนั้นได้กวาดล้างมนุษย์ไปหนึ่งอาณาจักรแล้วนั้น ในช่วงจังหวะแห่งโชคชะตา เคลวาเทสเขาได้พบเจอกับเด็กทารกแห่งโชคชะตา ที่จะทำให้เคลวาเทสนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลกับการเดินทางเพื่อที่จะเรียนรู้โลกใบนี้ว่าโลกมนุษย์นั้นยังมีคุณค่ามากพอที่จะรักษาไว้หรือทำลายทิ้ง ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเคลวาเทสและเด็กทารกที่ภายภาคหลังนั้นจะชื่อรูน่าแต่การเดินทางครั้งนี้เขาจะไม่เดินทางเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เขายังได้ฟื้นคืนชีพให้กับอาลิเซียหนึ่งในผู้กล้าด้วย ซึ่งเธอจะได้เดินทางกับเคลวาเทส ซึ่งการเดินทางครั้งนี้จะทำให้ทั้ง 3 นั้นจะไปพบเจอกับเรื่องราว และการต่อสู้อะไรบ้างก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของเคลวาเทส อสูรจอมราชันนะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องเคลวาเทส อสูรจอมราชันก็ในที่สุดผมก็มีจังหวะและโอกาสที่ดีที่ผมจะได้มาแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้สักทีหลังจากที่ผมหาจังหวะและคิวที่จะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้ ซึ่งณตอนนี้ผมคิดว่าก็เหมาะสมที่จะมาแนะนำหนึ่งในการ์ตูนหน้าใหม่ที่ผมอยากให้ผู้ชมติดตามกันไปยาวๆกับหนึ่งในการ์ตูนแฟนตาซีที่น่าติดตามมากๆอีกเรื่องหนึ่งที่มาในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งเรื่องแรกที่ผมต้องพูดไว้ก่อนเลยนั่นคือเรื่องซุยโอที่ได้รับหน้าที่ทำของเรื่องเคลวาเทส อสูรจอมราชันนั้นซุยโอนี้มีชื่อว่าซุยโอเลดูเซ่นะครับ ซึ่งซุยโอนี้ถ้าพูดกันแบบตรงๆในผลงานที่ผมได้เห็นในทางซุยโอนี้รู้จักเขาแค่ 2 เรื่องนั่นคือเรื่องของเมใจ และก็เรื่องของ Fate Grand Order ในหลายๆภาคของทางซุยโอนี้ได้รับหน้าที่ทำและก็ส่วนใหญ่ซุยโอนี้จะเป็นซุยโอ หลังม่านสักส่วนใหญ่ ซึ่งก็พอเขามาได้จับการ์ตูนเรื่องนี้ ผมพูดได้ข้อหนึ่งว่าการ์ตูนเรื่องนี้เขาทำผลงานภาพ และการระดับเรื่องได้น่าติดตามน่าสนใจอย่างมากๆ ซึ่งความเป็นแฟนตาซีของการ์ตูนเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าพอด้วยความที่การเล่าเรื่องและหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันถูกเล่าได้น่าสนใจผ่านทางเนื้อเรื่องที่มันน่าสนใจอยู่แล้วด้วย พอได้งานภาพที่มีระดับงานภาพที่สวยงามแบบนี้ยกระดับให้มันน่าติดตามมากขึ้นทั้งการต่อสู้และการเล่าเรื่องมันเลยทำให้ทุกจังหวะของเรื่องราวการ์ตูนนี้มันอาจจะมีการเล่าที่ slow burn บ้างแต่ณตอนนี้ที่มีจำนวนตอนที่เยอะมากพอผมพูดได้ข้อหนึ่งว่านี่คือจังหวะที่ดีอย่างมากๆที่ผู้ชมได้ดูเรื่องของเคลวาเทสอสูรจอมราชันนะครับซึ่งอีกสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนั่นคือเรื่องของเคลวาเทสอสูรจอมราชันนั้นผมไปหาข้อมูลในนิดนึงคือการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นรูปเล่มมาก่อน แต่ว่ามาจากลายมังงะมาก่อน และก็ถ้าบ้านเราถ้าอยากอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์ก็คือเว็บตูนซึ่งเป็นการ์ตูนแนวแบบเหมือนเกาหลีเลยคือมังควาหรือเป็นมังงะแบบเลื่อนๆซึ่งก็ตั้งตกใจเหมือนกันว่าอ๋อญี่ปุ่นเขามีการ์ตูนแนวนี้ด้วยเหรอซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีแต่ว่าพอมาเห็นจริงๆการ์ตูนของฝั่งญี่ปุ่นที่ไม่ใช่สไตล์มังงะหนังสือการ์ตูนเป็นสไตล์แบบเหมือนอ่านมังควาของประเทศญี่ปุ่นนั้นได้มีในรูปแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งทำให้ผมตกใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้แปลว่าเจ๋งจริงในการที่มันได้ถูกรับความนิยมมากพอได้ถูกนำมาเป็นในงานแอนิเมชันครั้งนี้ ซึ่งมันเจ๋งจริงไหมอันนี้ผมยอมรับเลยว่าทางสตูดิโอเลดูเซ่ที่ได้รับหน้าที่ทำในครั้งนี้บอกงานภาพและการเล่าเรื่องมันเจ๋งจริงๆครับซึ่งความเจ๋งพวกนี้อยากให้คุณไปดูจริงๆว่ามันเจ๋งยังไงเรื่องงานภาพและการเล่าเรื่องในณตอนนี้ที่น่าตามอย่างมากซึ่งพอผมพูดถึงเนื้อเรื่องและผมพูดอยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันน่าติดตามยังไง สิ่งที่ผมอยากจะเกริ่นให้กับผู้ชมให้ได้เข้าใจว่าเรื่องราวของเคลวาเซสอสูรจอมราชันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีแบบที่ผมบอกไป แต่ว่าการดำเนินเรื่องหลักๆเนี่ยจะดำเนินเรื่องด้วยตัวละครของเคลวาเทสหนึ่งใน4จอมราชันอสูรผู้ที่มีพลังสุดแข็งแกร่งมากมาย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือการบุกเข้ามาของ 13 ผู้กล้า และการพ่ายแพ้ของ 13 ผู้กล้านั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการกวาดล้างหนึ่งในอาณาจักรทำอาวุธเวทมนต์ที่มีความสำคัญอย่างมากๆด้วย ซึ่งอาวุธเวทมนต์นี้มันสำคัญยังไงเหรออาวุธเวทมนต์นี้มันมีพลังอำนาจที่สามารถจัดการอสูรได้ และนอกจากนั้นมันยังมีพลังแฝงอีกระดับหนึ่งที่เป็นพลังแฝงที่ยิ่งใหญ่มากๆคือ ถ้าผู้ใช้อาวุธเวทมนต์นั้น ถ้าเป็นเราผู้กล้าแล้วก็จะสามารถดึงพลังสูงสุดของอาวุธเวทมนต์ได้ ซึ่งอาวุธเวทมนต์นี้มีพลังอำนาจถึงขนาดที่ว่าสามารถทำบาดแผลให้กับ4ราชันได้ด้วย ถ้ามันสามารถไปถึงตัวของ4ราชันได้นะครับ ซึ่งอาวุธเวทมนต์นี่แหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวด้วย เพราะการมาของอาวุธเวทมนต์นี้มันเป็นจุดที่ทำให้เควาเทสตัดสินใจแล้วว่ามนุษย์นั้นต้องถูกกวาดล้างเพราะมันมีอาวุธที่มีพลังมากพอที่สามารถต่อกรกับพวกเขาได้ และถ้าไม่สามารถกวาดล้างมนุษย์ได้ก่อน พวกเราอสูรนั้นก็จะเป็นอันตราย จากอาวุธของเรามนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเหมือนการมองทั้งสองมุมด้วยคือ มนุษย์นั้นก็อยากจะออกไปดูโลกกว้างในโลกของฝั่งอสูรที่ปกครองอยู่เพราะมนุษย์นั้นอยู่ในทวีปเดียวเป็นทวีปเล็กๆที่ในเรื่องราวเขาจะเรียกว่าทวีปเอลเซีย เป็นทวีปของเรามนุษย์ ซึ่งประกอบไปด้วยมนุษย์ 5 เผ่า นั่นคือ 1 คือดอน เป็นมนุษย์แบบทั่วๆไปแบบพวกเรา แต่ว่ามีความถนัดในการก่อสร้างและกลยุทธ์ทางด้านทางการทหาร ดอนนั้นด้วยความที่เป็นเหมือนมนุษย์ปกติทั่วๆไปทำให้มีประชากรเยอะที่สุด ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเทศนั่นคือประเทศของเอสลิน และก็ประเทศเทโบเรส ซึ่ง 2 ประเทศนี้ก็เป็นทั้งพันธมิตร และก็เป็น 2 ประเทศที่เป็นคู่กัดกันด้วย และก็เผ่าพันธุ์ต่อมาคือเผ่าพันธุ์ของออกซึ่งในโลกนี้ไม่ใช่ออกตัวเขียวนะครับเป็นออกแบบปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่ว่าเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ย่อยของมนุษย์ ซึ่งถนัดในการล่าสัตว์แล้วก็พืชพันธุ์ในป่าด้วย แล้วเผ่าพันธุ์ต่อมาคือเผ่าพันธุ์ของซาลาดาซึ่งเผ่าพันธุ์ซาลาดานั้นถ้าพูดกันแบบตรงๆคือผู้ที่อยู่ในแถบริมน้ำหรือเป็นชาวประมงนั่นเองถนัดการว่ายน้ำการประมงแต่ว่าข้อเสียพวกเขานั่นคือเขาไม่คบค้ากับสมาคมของเรามนุษย์ไหนเลย แล้วก็เผ่าพันธุ์ที่ 4 ก็คือเผ่าพันธุ์ของเบรนส์เผ่าพันธุ์เบรนถ้าพูดกันแบบง่ายๆคือเป็นเผ่าพันธุ์คนเถื่อนนั่นเองไม่มีกฎเกณฑ์ใช้ความแข็งแกร่งเข้าว่า ซึ่งเผ่าพันธุ์สุดท้ายนั่นคือเผ่าพันธุ์ไฮเดนเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในเรื่องราวของเคลวาเทส ซึ่งเผ่าพันธุ์นี้สำคัญที่สุดในเรื่องราวนั่นคือ เขาคือเผ่าพันธุ์ที่สร้างอาวุธเวทมนต์ขึ้นมา ซึ่งเผ่าพันธุ์นี้จะสามารถทำอาวุธเวทมนต์ได้นั้นต้องใช้สายเลือดแท้ๆของไฮเดนด้วย ถ้าผู้นั้นไม่มีสายเลือดของไฮเดนนั้นจะไม่สามารถเปิดเตาหลอมที่เอาไว้สร้างอาวุธเวทมนต์ได้ด้วย ซึ่งเคลวาเทสในตอนช่วงที่กำจัดผู้กล้าไปแล้วนั้นเขามาถล่มประเทศไฮเดนนี่แหละที่ทำให้ประเทศนี้ล่มสลายไปในพริบตาเดียวเลย แต่ว่าการล่มสลายของอาณาจักรนี้ก็ทำให้เขาพบเจอกับเด็กทารกคนหนึ่งที่ถูกฝากฝังไว้กับคนที่จะเสียชีวิตในตอนท้าย เด็กคนนี้ได้บอกว่าเด็กทารกคนนี้ในอนาคตจะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองและอนาคตของโลกใบนี้ได้ ซึ่งทำให้เคลวาเทสนั้นได้รับเลี้ยงเด็กคนนี้มา ซึ่งในอนาคตเด็กทารกคนนี้ก็ได้ชื่อว่าลูน่าด้วย ซึ่งลูน่านั้นก็มีความสำคัญยังไงอย่างนั้นเหรอ ในภายภาคหลังเราจะรู้ว่าลูน่านั้นเขาคือหนึ่งในสายเลือดแท้ของไฮเดนด้วย ผู้ที่มีสายเลือดแท้แปลว่าเขาสามารถเปิดเตาหลอมที่สามารถหลอมอาวุธเวทมนต์มาได้ด้วย ซึ่งมันเป็นอาวุธที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่าประเทศไฮเดนนั้นเป็นประเทศเดียวที่สามารถผลิตอาวุธเวทมนต์ได้ ซึ่งอาวุธเวทมนต์ในโลกใบนี้จะเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ อาวุธเวทมนต์ของในโลกของเคลวาเทสนั้นจะเป็นรูปร่างคืออาวุธต่างๆ ถ้าอันไหนมีสีแดงฉานแล้วมีออร่าขึ้นมา นั่นคืออาวุธเวทมนต์ที่เราได้เห็น ซึ่งทำให้อาวุธเวทมนต์เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆในเรื่องราว แต่ว่าโลกนั้นมันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยหนึ่งประเทศอย่างประเทศไฮเดนอย่างเดียว เพราะว่าอาวุธของเราผู้กล้านั้นมันทรงพลังจริง แต่ว่ามันไม่เพียงพอทำให้หลายประเทศนั้น อย่างประเทศที่จะเกี่ยวข้องในเรื่องราวในครั้งนี้อย่างมากๆนั่นคืออย่างประเทศโบเรส ซึ่งโบเรสเนี่ยเขาได้คิดค้นสิ่งหนึ่งขึ้นมาที่เป็นนวัตกรรมนั่นคือนำหิน แร่เวทมนต์มาใช้เป็นเวทมนต์นั่นเอง ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกใบนี้ที่จะพลิกแพลงประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ไปตลอดกาลเพราะในโลกของเคลวาเทสนั้นยังไม่มีนักเวทมนต์แบบจริงๆอย่างที่สามารถใช้พลังสุดแสนเวอร์วังอลังการนักเวทในนั้นยังเป็นเวทแบบเล็กๆน้อยๆเป็นเวทแบบ buff เท่านั้นเอง แต่พอการมาสู่ยุคนี้ที่เราได้อยู่ในเรื่องราวนั้นอาวุธจากอาณาจักรไฮเดนที่มีพลังอันมหาศาลแล้วนะก็ยังมีเวทมนต์ด้วยที่มาควบคู่ซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าพูดถึง 2 สิ่งนี้แล้วทุกคนก็คงเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าทำไมจอมอสูรอย่างเคลวาเทสนั้นอยากกวาดล้างมนุษย์แต่ด้วยสาบานและการพูดส่งท้ายของเด็กหนุ่มที่ให้เคลวาเทสนะฝากฝังเด็กคนนี้ไว้ทำให้เคลวาเทสได้วางแผนขึ้นมาใหม่ว่าเขาจะเป็นเบื้องหลังและปกครองมนุษย์ไว้เป็นเบื้องหลังด้วยเช่นเดียวกัน โดยการเลี้ยงเด็กคนนี้เติบโตและทำความเข้าใจมนุษย์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะตัดสินใจอีกทีว่ามนุษย์นั้นมีคุณค่ามากพอไหมที่จะดูแลรักษาหรือทำลายทิ้ง ซึ่งสองสิ่งนี้เป็นเรื่องราวในอนาคตที่ตัวของลูน่านั้นจะเป็นคนกำหนดชะตากรรมในอนาคตข้างหน้าแต่ด้วยความเคลวาเทสถึงเขาจะเป็นจอมอสูรยังไงเขาก็ไม่มีทักษะในการเลี้ยงเด็กเขาเลยต้องไปชุบชีวิตคนหนึ่งขึ้นมานั่นคืออาลิเซียหนึ่งใน 13 ผู้กล้าที่มาต่อสู้กับเคลวาเทสหนึ่งก็คือเป็นคณะผจญภัยหญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มผู้กล้าทีแรกเขาชุบชีวิตเธอขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นแม่นมแต่ด้วยความที่อาลิเซียนั้นเขาเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ยังไม่เสียพรหมจรรย์ทำให้ตัวอาลิเซียบอกว่าเคลวาเทสนั้นต้องไปหาแม่นมขึ้นมาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เคลวาเทสนั้นเลยต้องมาอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มที่เราได้เห็นในตามเรื่องราวที่จะแบกตัวของลูน่าไปเรื่อยและตัวของอาลิเซียที่เต็มไปด้วยบาดแผลเพราะว่าเธอถูกซ่อมแซมร่างกายจากตัวของเคลวาเทสนั่นอีกเราเลยได้เห็นว่าการเดินทางครั้งนี้เราได้เห็นถึงโลกใบนี้ว่ามันมีเรื่องราวบื้อลึกหนาบางยังไงบ้างทั้งเรื่องการเมืองภายในของอาณาจักรต่างๆเรื่องราวของอาวุธเวทมนต์อาวุธของนักเวทที่มาในสงครามครั้งนี้ว่ามันพลิกสถานการณ์ไปทางด้านใดและความยิ่งใหญ่ของจอมอสูรในแต่ละตนและจอมอสูรหลายๆตนที่ตอนนี้เริ่มวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างที่จะพิจารณามนุษย์เหมือนกันเหมือนกับเคลวาเทสว่าจะเอายังไงต่อเพราะมนุษย์ที่อยู่ในโลกใบนี้บางอาณาจักรที่อาจจะดูเป็นพันธมิตรกับจอมอสูรก็จริงแต่ว่าเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงภายในหลายสิ่งอย่างทำให้จอมอสูรหลายๆที่นั้นเริ่มเคลื่อนไหวและการเคลื่อนไหวนี้อาจจะเป็นจุดจบของโลกมนุษย์ก็เป็นไปได้ถ้ามนุษย์นั้นยังโลภมากหรือยังฆ่าฟันกันแต่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงเรื่องราวของเคลวาเทสและลูน่าที่จะนำพาไปสู่ถึงอาณาจักรต่างๆของมนุษย์และเรื่องราวของมนุษย์อีกหลายๆคนที่จะเกี่ยวข้องอย่างมากๆและการพิสูจน์ตนของอาลิเซียด้วยซึ่งอาลิเซียนั้นถึงจะเป็นผู้กล้าที่ไม่สามารถกำจัด1ใน4จอมราชันผู้ปกครองทั้ง4ทวีปได้แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้จะทำให้เธอได้เห็นคุณค่าของการเป็นผู้กล้าของเธอไม่แน่ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะทำให้เคลวาเทสนะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปแต่การเปลี่ยนแปลงจะไปในเส้นทางไหนนั่นคือสายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากให้ผู้ชมได้ติดตามในเรื่องราวในครั้งนี้เพราะว่ามันสนุกจริงๆและในอนาคตเขาก็จะไปเจอแม่นมคนหนึ่งซึ่งแม่นมคนนี้ผมอยากให้ผู้ชมได้ติดตามเนื้อเรื่องอย่างมากๆนั่นคือเนรุรุซึ่งตัวละครเนรุรุเนี่ยก่อนที่เขาจะได้มาอยู่ในตี้ของเคลวาเทสนั้นเขา มีเรื่องราว backstory ที่น่าสงสารอย่างมากๆ แต่น่าสงสารยังไง อันนี้ผมอยากให้ไปชมเลยดูจริงๆ กับการเดินทางในครั้งนี้กับหนึ่งในการ์ตูนแฟนตาซีที่น่าติดตามที่สุดในณซีซั่นนี้เลย และผมเชื่อเลยว่าในอนาคตถ้ามันยังสนุกแบบนี้อยู่และคุณภาพแบบนี้อยู่ในอนาคตเราคงได้เห็นอะไรสนุกๆเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้มาอีกเรื่อยๆ ได้อย่างแน่นอน ก็ประมาณนี้กันกับความรู้สึกต่างๆ ของผมที่ได้ดูเรื่องของเคลวาเทสอสูรจอมราชันนะครับ ถ้าผู้ชมท่านไหนมีความสนใจที่อยากดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็สามารถติดตามได้ในช่องทางไหนบ้างหรอ ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Anis One AniOne Thailand iQIYI bilibili และทาง True Now นะครับ 5 ช่องทางนี้ผู้ชมสะดวกในช่องทางไหนสามารถไปรับชมกันได้เลยการ์ตูนเรื่องนี้ดีอย่างมากๆ ทุกคนไม่เสียเวลาในการรับชมการ์ตูนเรื่องนี้อย่างแน่นอน ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าคนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องเคลวาเทสอสูรจอมราชันก็สามารถพิมพ์กันได้เลยในใต้คอมเมนต์ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับการ์ตูนเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Vind to Go เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากช่องเรา และก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราให้ได้เติบโตได้อย่างมากยิ่งขึ้น ก็สามารถสนับสนุนเราได้ผ่านทางระบบ Super Thanks Super Sticker Donation ผ่านทาง Tipeee Donation ที่คุณเห็นคลิปไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยที่สนับสนุนเรามาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงที่จุดนี้ ขอบคุณและบายครับ